เศรษฐกิจที่ดีมีผลต่อเรายังไง จริงๆแล้วเศรษฐกิจของเราเนี่ยมันมีผลต่อชีวิตของเราเยอะนะคะ แล้ววันนี้เราจะไปดูกันว่าเศรษฐกิจที่ดีเนี่ยมันดีต่อเราได้ในด้านไหนบ้าง อย่างแรกเศรษฐกิจที่ดีเนี่ยมีส่วนช่วยทำให้คุณภาพชีวิตของเราดีขึ้นค่ะ ก็แน่นอนนะคะว่าเวลาที่เศรษฐกิจเนี่ยไปได้ดี เราก็มีเงินหมุนเวียนในประเทศมากขึ้น ธุรกิจต่างๆก็ไปได้สวยคนก็มีงานทำแล้วก็มีเงินจับจ่ายใช้สอยกันมากขึ้น และถ้าเราตัดเรื่องการกระจายรายได้ออกไปก่อนเนี่ยนักเศรษฐศาสตร์หลายๆคนนะคะก็ชอบมองเศรษฐกิจเนี่ยเป็นเหมือนพิซซ่าถาดหนึ่งที่อาจจะแบ่งไม่เท่ากัน แต่เวลาที่เศรษฐกิจมันเติบโตเนี่ยมันก็เหมือนพิซซ่าทั้งถาดเนี่ยมันใหญ่ขึ้นและทุกคนก็ได้กินมากขึ้น แต่สุดท้ายแล้วเศรษฐกิจที่ดีนะคะก็ควรมากับนโยบายการกระจายรายได้ที่ดีด้วย เพื่อคนทุกคนเนี่ยจะได้สามารถพัฒนาคุณภาพชีวิตของตัวเองได้อย่างเท่าเทียมกันค่ะ อย่างที่สองเศรษฐกิจที่ดีช่วยทำให้เรามีโอกาสค้นหาตัวเองได้มากขึ้น คือเวลาที่คนมีรายได้เพียงพอแล้วก็ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับปากท้องของตัวเองเนี่ยเขาก็จะมีโอกาสได้ใช้เงินกับเวลาไปทำสิ่งอื่นๆแทนใช่ไหมคะ เช่นไปทำงานอดิเรก ไปดูหนัง ไปฟังเพลง ไปชื่นชมศิลปะ หรือว่าไปเรียนพิเศษเพื่อพัฒนาตัวเองในด้านต่างๆ และยิ่งถ้าเรามีโอกาสได้ทำอะไรเยอะๆเนี่ย เราก็จะยิ่งรู้เร็วขึ้นว่าเราชอบอะไรไม่ชอบอะไร แล้วก็เจอตัวเองได้เร็วขึ้นจริงไหมคะ อย่างที่3เศรษฐกิจที่ดีมีส่วนช่วยทำให้เรามีความปลอดภัยมากขึ้นค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคนในประเทศไม่ค่อยขัดสนกันเนี่ย เราก็อาจจะมีโจรน้อยลง และยิ่งถ้าเศรษฐกิจที่ดีเนี่ยมาพร้อมกับความยุติธรรมด้วย เราก็อาจจะเห็นการประท้วงที่ใช้ความรุนแรง แล้วก็มีการปะทะกันน้อยลง เพราะว่าจะมีกลุ่มคนที่ลำบาก แล้วก็ไม่ได้รับความเป็นธรรมต้องออกมาเรียกร้องสิทธิเนี่ยน้อยลงไปด้วย สุดท้ายนะคะ แน่นอนว่าเศรษฐกิจที่ดีเนี่ยช่วยทำให้ทั้งประเทศแล้วก็คนในประเทศเนี่ยพัฒนาได้เร็วขึ้น เพราะว่าเศรษฐกิจที่ดีเนี่ยดึงดูดการลงทุน และการลงทุนก็นำมาซึ่งการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อย่างการลงทุนต่างชาติเนี่ยก็ช่วยทำให้เราได้รู้จักเทคโนโลยี และก็วิธีการทำงานใหม่ๆในแบบของเขา ส่วนการลงทุนในประเทศโดยเฉพาะการวิจัยเนี่ยก็ช่วยทำให้เราได้นวัตกรรมใหม่ๆ แล้วก็ไอเดียใหม่ๆในแบบของเรา ซึ่งทั้งสองการลงทุนนี้นะคะ ก็จะช่วยทำให้ประเทศเราเนี่ยพัฒนาแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้น และนี่นะคะก็เป็นตัวอย่างเพียงบางส่วนว่าเศรษฐกิจที่ดีเนี่ยมีผลต่อชีวิตเราได้ยังไงบ้าง ถ้าใครมีไอเดียมากกว่านี้นะคะ ก็อย่าลืมมาแชร์กันในคอมเมนต์ข้างล่างได้เลย ครั้งหน้าเราจะมาพูดเรื่องอะไรอย่าลืมติดตามกันนะคะ ในรายการ Be Basic รายการที่จะทำให้เศรษฐศาสตร์ที่เคยเป็นเรื่องเข้าใจยาก ให้กลายเป็นเรื่องเข้าใจง่ายค่ะ